สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอขาย แก้วมังกรนะครับ ซึ่งแก้วมังกรเป็นผลไม้ที่น่ารับประทานในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้กำลังออกดอกออกผลมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ในช่วงนี้ ยาวไปจนถึง 6 เดือนเลยนะครับ เราสามารถที่จะหารับ แก้วมังกรรับประทาน หลายแห่งเลยนะครับ ตามท้องตลาดตอนนี้ก็มีทั่วไปนะครับ แต่สำหรับแก้วมังกร ที่ผมจะมานำเสนอขายให้นี้ครับ เป็นแก้วมังกรที่อยู่ในสวน เป็นแก้วมังกรปลอดสารพิษนะครับ แก้วมังกรมีรสหวานฉ่ำ แช่เย็นด้วยยิ่งดีนะครับ ยิ่งเพิ่มความหวานฉ่ำดับกระหายได้นะครับ กินอร่อย แก้วมังกรยังเป็นยาในการแก้ท้องผูกนะครับ ช่วยในการขับถ่ายดีขึ้น ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะครับใยอาหารช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานป้องกันโรคมะเร็งนะครับ ลดไขมันในเส้นเลือด ต้านภาวะ เบาหวานนะครับ ลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน และช่วย ปกป้องตับจากสารพิษ ลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือดครับ ช่วยกระตุ้นต่อมน้ำนม โอ้สรรพคุณของแก้วมังกรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจที่อยากจะรับประทานแก้วมังกรนะครับ สามารถที่จะสั่งได้ จาก ทางเจ้าของสวนเลยนะครับ ครับช่วงนี้เรารับออเดอร์ของลูกค้าแล้วนะครับ สามารถที่จะ แอดไลน์ ID นะครับ tham_ นะครับ channel นี้ สามารถที่จะแชทเข้ามานะครับ พูดคุยกันแล้วก็ สอบถามได้เลยนะครับ เรา มีกล่องนะครับ แล้วก็ตอนนี้มี แก้วมังกรนะครับนะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะสั่งตั้งแต่ 3 กิโลขึ้นไปนะครับ กิโลกรัมละ 25 บาทนะครับ ขั้นต่ำ3กิโล 3 กิโลกรัมนะครับ ราคา 75 บาทนะครับ ค่าส่งรวมกับกล่องนะบวกไปอีก 90 บาทนะครับ รวมเป็นทั้งหมด 165 บาทนะครับ ถ้าเป็น 5 กิโลกรัมนะครับ กิโลกรัมละ 25 บาท ก็รวมเป็น 125 บาท ค่าส่งรวมกับกล่องด้วยนะครับ ทั้งหมด 100 บาทรวมทั้ง ราคาแก้วมังกรแล้วก็เป็น 225 บาทนะครับ ถ้าเป็น 10 กิโลกรัม กิโลกรัมละ 25 บาทก็เป็น 250 บาทนะครับ ส่วนค่าส่งกับ รวมกล่องนะครับมา 145 บาท รวมทั้งหมดก็เป็น 395 บาทนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับท่านใดสนใจนะครับนี่ครับเราจะแพ็คกล่องลักษณะแบบนี้นะครับอย่างนี้เลยนะครับ ส่งไปให้กับท่านผู้ชม ที่ ส่งออเดอร์มาให้กับทางเรานะครับ นี่ครับสามารถที่จะเข้าไปดูรีวิวได้ที่ www.facebook.com/freshfruitgarden.thailand เราจะคัดเลือกผลของแก้วมังกรนะครับที่ลูกใหญ่ๆนะครับที่มีความสมบูรณ์เต็มที่เลยนะครับ เราจะไม่เอาลูก เล็กๆนะครับที่ส่งไปให้คัดเกรดพิเศษเลยนะครับ ใส่กล่องแล้วก็จะชั่งน้ำหนักอย่างนี้นะครับ ส่งไปให้ลูกค้า ทั่วประเทศนะครับ แม้แต่ต่างประเทศเราก็จะส่งไปนะครับ เราจะส่งไปให้ ไม่ว่าจะท่านผู้ชมที่อยู่ทางอเมริกาหรือว่าอังกฤษนะครับที่อยากจะกิน ผลไม้จากสวนนะครับ เราก็จะส่งไปให้ท่านนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผม ให้ผมศึกษาแล้วก็ติดต่อทาง Lazada Shopee นะครับ ว่าจะมีหนทางช่องทางไหนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ให้คนไทย ในประเทศไทยนี่นะครับสั่งออเดอร์มาก่อนนะครับ ครับถ้าสนใจก็ แอด ID Line นะครับแล้วก็ ติดต่อมานะครับถ้าสนใจ จะได้ส่งไปให้แล้วก็ส่งบัญชีในการโอนเงินเข้ามานะครับครับวันนี้คือ กล่องแก้วมังกรนะครับที่เราส่งไปให้ลูกค้าที่กรุงเทพนะครับ เป็นกล่องใหญ่นะครับที่มีน้ำหนัก10 กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ได้รับกล่องแล้วครับก็กำลังจะเปิดดูแก้วมังกรนี่ครับที่เราส่งไปให้ เราจะคัดเลือกลูกดีๆนะครับที่จะส่งไปให้ลูกค้า ลูกใหญ่ๆที่มีน้ำหนักแบบสมบูรณ์นะครับน้ำหนัก6ขีด7ขีด8ขีด เราเคยมี ผลของแก้วมังกรที่มีน้ำหนักถึง8ขีดเลยนะครับก็ลูกใหญ่จริงๆนะครับ แค่กินลูกเดียวก็กินได้ทั้งครอบครัวแล้วนะครับเขาก็จะแบ่งเอาไปให้ พรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับที่ ทำงานอยู่ด้วยกัน ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ในคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็แอด ID Line มานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ